มา พร้อม <laughs> อากราบสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องทุกคนด้วยนะฮะเอออยู่กันในศึก No Mercy ปี สองพัน มา วันนี้มาเล่นแมตช์ ลงโลงฮะเออใครจะได้ลงโลงฮะสะเดาะเคราะห์ช่วงสงกรานต์เออทำบุญกันบ้างเลย ดูธรรมะธรรมโมบ้างดีฮะกับสองจอม หลอน ของยุคนี้ก็ว่าได้ได้ไหมเออดิ มา อันนี้เปิดตัวมาก่อนเลยอันนี้เป็น โบดารัสนะฮะเออ ที่ ทำกลุ่มของพี่ชายกลับขึ้นมาอีกครั้งฮะใน วาย เอ็กซ์ ซิก แต่โบดารัสนี่เขารับบทเป็น Uncle Howdy นี่ สายกิมมิคหลอนๆเลยฮะที่เปิดตัวอย่างอลังการ
The voice of the reckoning
แต่ไม่นานก็เงียบหาย
is here. And Uncle Howdy wants to collect a debt.
ถือว่าเป็นสอง จอมหลอนที่ ไม่ค่อยมีดวงไม่ค่อยมีเคราะห์เท่าไหร่ วันนี้เลยมาเอาลงโลสะเดาะเคราะห์กันซะหน่อยนี่ครับผมนี่ฮะ หัวหน้ากลุ่ม วาย แอท ซิก นะฮะเออที่มีสมาชิกหลากหลายคน แต่ยังไม่มีบทกันสักคน
He's putting on a brave face now, but I know that
ไม่แน่ ปีนี่แหละจะปีของเขาหรือไม่ ฮะ
creeping up on this man tonight. Because he knows what has to be done.
Uncle Howdy ฮะหรือโบดา
He needs to throw his opponent into a casket and shut the lid.
รัสนะอดีต แชมป์เอ็น เอ็กซ์ ที นะเออ
He better be ready, because if not, he will be the man put in that casket tonight.
เพิ่ง กลับมารับ บทนี้ ตอน แรกนี่ Uncle Howdy นี่จะเป็น ตัวละครในกลุ่ม ของ วาย เอส นะฮะ ตัวละครของเบรแล้วกันเออเบรกลับมาใหม่ๆก็มีตัวละครตัวนี้เกิดขึ้นนะฮะ แต่พอเบรเสียไปแล้วเหมือนก็ เอามาต่อยอดอีกอันนี้โอ้โหถือตะเกียงของพี่ชายมาเลยฮะดูซิว่า จะสำเร็จ ประสบความสำเร็จไหมสำหรับกลุ่มนี้ตอนนี้เงียบๆอยู่รอบทอยู่นะฮะ สายหลอนยุคใหม่จะไปได้ไกลแค่ไหนใน ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี ยุคนี้ต้องติดตาม หรือจะ reboot ใหม่แยกย้าย หรือจะไปต่อแต่ผมอยากให้ไปต่อนะเออฮะนี่ฮะโอ้แฟนๆให้การตอบรับอย่างดี แต่ไม่ค่อยมีบทส่งให้มาเนี่ย
You will not win a psychological battle
ตัวแทนพี่ชายนี่โบดารัสนี่ครับ
This superstar has got to bring the fight to the prince tonight.
ผม Uncle Howdy มา ตะเกียง อันเดอร์เทเกอร์มีกระปุกสถิตวิญญาณอันนี้มี ตะเกียงนี่ฮะ มีฝีมือนะแต่ว่าไม่ค่อยได้โชว์เท่าไหร่สำหรับโบดารัส มา มีแฟนๆให้การต้อนรับอย่างดีมา พี่โบสู้ๆ วาย แอท ซิก ตอนนี้เงียบเชียบ รอดูหลังเลเซเมเนีย ผมว่าทิปเฮดไม่น่าทิ้งนะฮะ ได้ข่าวเขาเจ็บอยู่นี่ใช่ไหมตอนนี้หายแล้วน่าจะรอบทอยู่ปะ มาพร้อมอืม ยืดเส้นยืดสายไม่ได้ปั้มนานนี่วันนี้มาเจอกับอีกหนึ่งปีศาจนะฮะที่ <laughs> ไม่ค่อยมีดวงเท่าไหร่นะฮะยุคนี้นี่หายไปเลยนะ มาล่าสุดนะจาเลเซนเมเนีย สามเก้าใช่ไหมเออ สำหรับ ปีศาจตนนี้โอ้โห สายหลอนเจอปีศาจ แมตช์ ลงลงสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาดูซิชะตาใครจะได้ไปต่อ ปีศาจ เป็นกิมมิคของฟินบาเลอร์นะฮะที่เขาจะนานๆมาทีเนอะตอนโหดๆจะมาทีนะ
Demon is back.
แต่ตอนนี้นี่ไม่นะมาไม่ได้มานานแล้วนะ ตัวละครลับนี้ปรากฏตัวแล้วครับผมนี่ฮะ Demon Finn Balor นี่ฮะ The Demon King กลับมาแล้วมาเป็นปีศาจที่ไม่ค่อยมีเคราะห์เท่าไหร่นะ มันไม่ค่อยมีดวงเท่าไหร่มีแต่เคราะห์นะเคราะห์ร้าย
Finn Balor's plan has certainly changed, but the Demon
ดีมาวันนี้มาร่ายรำสองปีศาจ
Balor's constant. Indeed, Corey.
นี่โอ้โหเนี่ยผมก็ชอบนะอย่างเท่นะฮะ
But the W W E Universe is still
แต่หลังๆนี่มันจะไม่ค่อยเท่เท่าไหร่แล้ว
by the Demon. Yeah, Michael, I don't think we'll see cheating.
มาเป็นฟินบาเลอร์ร่างโหดแล้วกันเขาจะใช้ตอนต่อเมื่อเป็นไม้ตายนะ
I think the Demon
ร่างนี้จะจะโหดมากเลยคลานมาแล้วคลานมาแล้วเออ
tonight, all by himself.
นี่ฟับมา
Friends might even be afraid of the Demon.
อื ม
We've rarely seen Balor become the Demon since forming the Judgment Day.
ฮะ นี่มาเป็นปีศาจที่ไม่ค่อยได้มานะ ตอนนี้ยิ่งฟินบาเลอร์อยู่กับกลุ่ม Judgment Day นี่ก็ไม่ได้แบบ ใช้บทโหดเท่าไหร่นะฮะ แต่ไม่แน่นะอนาคตอาจจะกลับมาก็ว่าได้นะผมว่ามีโอกาสนะรอฟินฉายเดี่ยวได้แมตช์ใหญ่ๆนี่ กลับมาแน่นอน แต่จะกลับมาแพ้จะกลับมาชนะต้องรอดูฮะ แม่ผมแล้วเสียดายจังเลยช่วงที่เจอกับเอดน่าจะชนะนะ ใน Hell in a Cell จะจะพีคกว่านี้เยอะนะ มาเอาใจช่วยเอาใจช่วยมา นี่เอาแฟนๆยกมือตามเว้ย อืม Demon King อลังการ สองปีศาจสองสายหลอน
Balor said the Demon is where his
อดีตแชมป์โลกแล้วเนี่ยเออสมัยเดียวครับแชมป์โลกสมัยเดียวฮะ
It allows him to release his inner demon and channel a more aggressive side of his personality.
The Demon King Finn Balor
Every superstar
นะเท่นะเออ หลังๆนี่แพ้
that one innate
เนี่ยมาที่มาล่าสุดก็แพ้เอดนะใน Hell in a Cell ใช่ไหม
drives them.
โดนเย็บกระบาลไปหลายเข็มเลยก่อนหน้านั้นก็แพ้โรมันเรนนะฮะ
Truly is.
นี่โอ้ไม่รู้ว่าเดี๋ยวนี้จะเอามาดันคนอื่นแล้วจะมาไอ้นี่ซะเองฮะ แต่คนมีของเออมันต้องโชว์ของสักหน่อยดูว่า มาดูซิว่าใครจะได้ต่อชะตา ดวงอับจนกันทั้งคู่อะมา
The following
มานี่ฮะโลงศพมาแล้วฮะจากมูลนิธิร่วมกตัญญูฮะ มากรรมการมาฮะ
No pinfalls, submissions,
อ่าแมช casket match เนอะ แพ้แพ้ชนะด้วยการจับคู่ต่อสู้ยัดใส่โลงฮะไม่มีจับกดไม่มี submission เนอะใครโดนจับลงโลงคนนั้นแพ้นะฮะแล้วใครที่เอาคู่ต่อสู้จับลงโลงได้คนนั้นจะเป็นฝ่ายชนะนะฮะ แล้วก็ได้ต่อชะตาไปนะฮะ The Casket Match เริ่มขึ้นได้อ่ามาช่วงสงกรานต์นะมาสะเดาะเคราะห์กันสักหน่อยโบดารัส Uncle Howdy เจอกับ Finn Balor Demon King อ่ะอันนี้ผมเล่นเป็นโบดารัสนะโอ้โหเพราะโบดารัสนี่รู้สึกจะอ่อนกว่านะฮะ
Industry, and
ค่าพลังนี่แปดสิบ
in this match, you have to finish your opponent into the casket
ปลายๆนะส่วน Finn Balor นี่ Demon Finn นี่ เก้าสิบประมาณเก้าสิบต้นๆทำไมเอ้ย
and trap him inside. This match is not for the faint of heart.
มาเฮีย
Just to get in the ring for this kind of contest takes a
ตบ ตบมา ต่อชะตาชะตาเราทั้งคู่นี่ไม่ค่อย
guts.
จะได้
Well, there's no countouts or disqualifications in this match, so running away is still a viable strategy at this point.
โดดเด่นกันสักเท่า ไหร่มา ใครจะได้ต่อ ชะตาเดี๋ยวหรือใครจะกลับลงหลุมไปเฮ้ยเดี๋ยว มานี่มา มา
Oh, haven't seen this in a long time.
จับแบก จับใส่ท่าอะไรแล้ว
The old air raid siren.
นี่เอาไว้น้อยเลย ใช่ไหมเออ
I don't know if I can survive that.
สติคอร์ส นี่มานี่มาพี่ฟินพี่ฟินพี่ฟินไปลง
There's an air of dark intensity here, Corey.
ลงไป
There's a sense of dread.
อากอยนี้กระแทกฝาโลงฮะ
Aspect of this match.
เนี่ย
Well, for some superstars, it's sure to put them off balance.
โลงจาก มูลนิธิ เดี๋ยวไปส่งวัดเดี๋ยวเปิดก่อน
Maybe even creep them out a little.
เออมีใครอยู่ไหมเออไม่มีใครอยู่ฮะ
For others, they embrace this kind of atmosphere and know how to use it to their advantage.
มีผีเนี่ย มานี่มาฮะ
We'll just have to see whose favor this macabre setting plays to.
โอ้โหจะ เหวี่ยงชนโลงเขาหน่อย Uncle Howdy นี่ผมสีเหลืองๆเอ้ยสีขาวๆนี่เขาใส่วิกนะเออ ลุง Howdy ลุง Howdy วันนี้ เป็นถึงหัวหน้าแต่ไม่มีอะไรเลย
Oh, no, this one's as good as done.
จับเหวี่ยงลงลงไปซะปาจะรีบกลับ
But this is soon
ปิดฝาโลงยางฟินบอกรีบไปไหนโอ้นานๆได้มาปล้ำทีนะ
gonna be breathing a sigh of relief.
เดมอน เดี๋ยวเอาบันไดนี่ มา
He's making his way to ringside now.
เล่นของใหญ่มาไม่มีจับกด
Taking a shot to the stairs.
อยู่แล้วนี่ทุ่มบันไดเลยมาขึ้นมา ขึ้นมาเร็ว โชว์โหดกันหน่อยเอาบันไดขึ้นเวทีได้ไหมเนี่ยเอาไม่ได้เว้ย
Watch out.
ทุ่มไปที่เออโอ้โหบันไดเหล็ก
Like they're nothing. And he's not letting Balor get into his head.
ฟินบอกโอ้โหกู โดนแกกูโดนแก มาพี่ ฟิน
Yeah, Howdy brought the fight in a major way on that exchange.
มา ลากพี่ฟินนอนลงลงฟินบอกอย่าพึ่งไอ้หนุ่ม อย่าพึ่งไอ้หนุ่มฮะ
Averting danger with an elbow to the stomach.
มาจับโบ Uncle Howdy เวียงไม่โดนลงฮะ ลงเปิดต้อนรับ welcome
Finn gets stomped in his tracks.
welcome drink มานี่มาไปไปตีฝาโลงตีฝาโลงเดี๋ยวเดี๋ยว เหวี่ยงไปกระแทกกับโลงอีกเออ เปิดดิเปิดเอ้ยเอ้ยฟินฟินวิ่งมาถีบขาโอ้ยเดี๋ยว
Unleashed on the knee, and that might drastically slow things down.
ความไวนี่ได้ฟินมากกว่า เหวี่ยงอะไร reverse ไปขึ้น
And he throws the opposition back into the ring.
บนเวทีมา
Heading for the top rope,
ไปอัดกันต่อไปอัดกันต่อเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
Look out.
อย่าเพิ่งกระโดดนี่ลังกาเกียวฮะ Whipper in the wind เออเหินหาผมก็ได้นะเฮียเติมแรงจามด้วยศอกเอาไม่โดนฟินบอกมานี่ไอ้นมไอ้ไอ้นมมา มา จับ Uncle Howdy เด้งเชือกมุดหลบอีกจับอะไรไม่โดนมะไม่โดนครับผมเสียบเข้าล็อกจับโยกขึ้นเป็น piledriver เออตอกหัว
As much grit as it takes to hit a pile driver, we cannot forget how much fighting spirit it takes to keep going after
ตอกหัวไปสัก ทีฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอเอาอาวุธหน่อยเอาอาวุธอ่ามา อัน basic ได้แก่เก้าอี้
Will we see that spirit to fight back?
อันนี้มาพี่ฟินพี่ฟินพี่ฟินบอกยายา เหวี่ยงลงลงไปเอาเฮ้ยโดนอีกแล้วลงฟินฟินรีบ รีบ
About to get very dark in there.
Demon Demon ปิดฝาโลงอย่าอย่าอย่าพึ่งอย่าพึ่งพี่อย่าพึ่งพี่เปิดทีตัวกระเด็นเลย
They actually made it out of the
<laughs> เปิดแรงจัด
Climbing to the top. What's he have in store?
มาเดี๋ยว ขอขึ้นเชือกอีกที เอาพี่ฟินหนีไปอีกเอ้ยเอ้ ย
This fight on the outside. Back in the ring.
ฮะมันจะวิ่งอะไรนักหนาแล้ว spear ไปเลยมาฮะ ไม่ค่อยได้โชว์ฝีมือ uppercut ตบเออ นี่ก็ superkick แล้วก็ superkick ใส่หลังใส่หัวเออ มาจับหักขาละเตะมา อยู่เฉยๆมาขอโลสำเภามากระทืบเออนี่ท่าโหดผมก็
Into a
มีนะแต่ไม่ค่อยได้โชว์
Looks like he's a little worse for wear after that hit. We're reaching that point where one more big move could change the whole match.
ตบตบ ตบอีก มานี่ปาพี่ ฟิน เวียงเอาฟิน reverse เลเวอร์ เดี๋ยวกันโอ๊ยไม่ได้เว้ย reverse reverse เออเดี๋ยวก่อนฟินอย่าพึ่งพี่ เอาพี่ฟินโชกเอาไม่โดนกระโดดทุบเอาไม่โดนอีกเอาต่างฝ่ายต่างมั่วฮะมั่วมั่วมาฟินบอกว่านี่อนุม มั่วนักมานี่มามานี่มานี่มานี่
He's doing everything he can to fight out of this tough spot.
ยัง Uncle Howdy ไม่ยอม ยังไม่ยอมมา นี่อดีตแชมป์ เอ็น เอ็กซ์ ที ทั้งคู่นะเนี่ย มาเวียง เด้งเชือกจับเป็นนี่ arm drag เออกึ่งกึ่ง power slam นะฮะ
Being picked apart now. Finn's getting exposed.
belly to belly suplex ก็ได้นะฮะเมื่อกี้มา ขอเอาของก่อน
Heads outside the ring.
มันต้องอัดให้จังหนับ
No contest means he can take his time.
ก่อนเว้ยอะไรนี่ไม้เบสบอลมา มา
And now maybe planning to turn this match into his very
หมายไปบอก เก้าอี้เก้าอี้ มา ตีเอาได้ก่อนได้ก่อน
He's ready to knock one out of the park by the looks of it.
มาเพ่ลุกขึ้นมา โชว์โหดกันหน่อยให้รู้ว่าเราปีศาจสายโหดมา
I'm up in the ante.
ฟินบอกเฮ้ยจุกอยู่เอาไม่โดน
Looks ready.
จุกอะไรละตีเอาโดนตีกลับ เอ้ยโอ้โหโดนครับ ตีเป็นลูกเบสบอลเลยเฮ้ย spear สวนดิเออเออเออเอ้ยโอ้ยอย่ารีบอย่ารีบมั่วมั่วตบอย่างเดียว
Your chest.
จะจับฟินบาเลอร์เสียบเข้าล็อกจับแบก แบกและยังไงจับเป็น
Into a neck breaker.
neckbreaker เออ นี่ follow the message เนี่ยเราจะติดตามอีแรงไปด้วยกันนะฮะ
Getting the crowd riled up right now.
ปาเฮีย เวียงเอา reverse อีกแล้วจับลงลงอีกแล้วโบดารัส Uncle Howdy เอาฟินบอกอ่ะไปไปสะเดาะเคราะห์ซะไปไปโอ้ยโอ้ยโอ้ยยังยังยังผมยังไม่รีบยังไม่รีบ ยังไม่รีบนะยังไม่หลักอยากลงโลงนะฮะ
Thankfully.
สองปีศาจรุ่นใหม่ ที่จะไปได้ไกลไหมรอลุ้น
Now heading outside.
มานี่มาดีๆดีจับแบกเอาฟินดิ้นหลุด
And he re-enters into the ring.
เดี๋ยวก่อนหนี หนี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 ขึ้นไปด้านบน ฟินตามตามมานี่ตามทำไมล่ะฮะจับอัดท่อนหลังไป
Gets driven into the corner.
เวียง อัด turnbuckle
Ooh, great anticipation.
โอ้โหฟินแก้กลับด้วยศอก
Kick right to the back of the
เจอเตะเอาแลกหมัด
Trading back
แลกหมัดแลกหมัดมา
A reversal.
แลกหมัดมาได้เว้ยมา
Being fired right
เจอฟินตบหน้าอีกตบกลับสิพี่ เจอชกกลับมา
Absolutely but both refusing to
สายหลอนผมขอต่อฟินบอกกูก็ไม่ค่อยได้ออกอยู่แล้วอือหือกูไม่ค่อยได้ออก
War of attrition. Neither superstar
ต่างฝ่ายต่างไม่ค่อยได้ออก
one who surrenders.
ผมขอออกบ้าง โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยว
You can feel that contact, and so does the W W E Universe.
ฟินบอก อือหือ บอก มานี่ไงหัวโขกซะหัวแตก
Yeah, it looks like he's
โบดรัสบอก
now.
นี่ไงล่ะฮะคุณนะได้ออกในฐานะฟินบาเลอร์บ่อยแล้วแค่เดดแมนเดมอนไม่ได้ออกแต่ผมนี่ไม่ได้ออกทั้งดุนนี่ขอเสียงเชียร์แฟนๆหน่อยมา มานี่ดิฮะ
Kick.
โอ้โหเจอเตะย้อนสอนนะโดยฟิน เดมอน
Finn
เอาฟินจับเอา
control here.
จับเป็น นี่ตอกเสาเข็มโอ้โห
For opportunity is
นายทีทีนใช่ไหมเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนึ่งหกหนึ่งเก้า
Any time now.
โอ้แล้วก็เวียง Uncle Howdy ลงโลงไปซะโอ้ยโดนท่าใหญ่แล้ว ลงโลงเดี๋ยวก่อนฟินบอกอ่ะลงโลงไปซะมึงลงลงเฮ้ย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 เดี๋ยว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 เอ้ยยัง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 
How the hell did they survive?
ใจเย็นใจเย็นพี่ ใจเย็น
And now he gets back into the ring.
ใจเย็น เย็น อ่ะเก้าอี้มาแล้วเก้าอี้มาแล้วเราวิ่งฟันศอกไปที่เก้าอี้มาเหรอฮะ มาหืม จับพี่ฟินเวียง
Has him in the corner, thinking of the next move.
อัด turnbuckle วิ่งไปปั๊มแล้วเวียงเด้งเชือก clothesline ไม่โดนเป็นฟันศอกกลางอากาศเออมานี่ผมยังมีของอยู่นี่เอาเฮ้ยฟินฟินเอา springboard มาอะไรโอ้โหผมยังเก๊กไม่เสร็จเลยเวียงร่วงเวทีไปอีกโอ้โหฟินตามผลงานเว้ย
What does he have planned?
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งดิอย่าเพิ่งดิเพิ่งดิ โอ้ยเดี๋ยว
He wastes no time dodging the attack.
เอ้ยดิ้น หลุดเว้ยเฮ้ย ไป clothesline ไปดิมาเฮ้ย มาเรามาสู้กันด้านล่างเวทีก็ได้มา มาเฮียมานี่มา ปาขึ้นไปบนเวทีมา หมดเรื่องหมดราวมา มาจับยกขึ้น ฟาดไปดิเออเออ signature move ไปแล้วมา
Charge of his environment.
ไปลงโลงไป เฮีย
The time to run is
ลงโรงหมดเวลาไปผมจะไปเล่นสงกรานต์แล้วเร็ววันสุดท้ายแล้ววันนี้
They close the casket, but the
หืม
The opponent is trying to...
เอ้ยโอ้โห ขนาดโดน ท่าใหญ่ยังไม่ร่วงนะฟิน
Their way out of the casket.
อึดเกิน
They can't be human. That's ridiculous.
อึดเกิน
Here he comes, sliding back into the ring.
โอ้ย มาเริ่มเหนื่อยแล้วมาเอ้ย
That position, desperation jawbreaker.
โดนแก้อีกฟิน ฟินเหวี่ยงโบดารัสล่วงเอ้ยเอ้ ย
And Balor's attack is cut off.
แก้ ได้เว้ยเออมา มาเอ้ยโอ้โหเจอเอาอีกแล้ว จับเป็น neckbreaker หักคออีกโบดารัสโดนรัวๆเก้าอี้มาอีกแล้ว โอ้ย ตุยเก้าอี้อีกเออเฮ้ยฟินมาเลยขึ้นมาแล้ว
Great equalizer.
เออเก่งนักเหรอมึงเก่งนักเหรอโอ้ย
This is certainly an effective use of a foreign object.
โอ้ยเอาฟินบอกเอาพอก็ได้อะ พอก็ได้อะ
Uncle Howdy
โอ้ยอะไรไม่โดนเว้ยมาเนี่ยแหละมาโอ้ยจะโอ้โหจะ Sister Abigail ไม่ได้เว้ยฟิน ฟินเวียง
Over the
ไปอีกแล้วลงลงอีกแล้วเฮ้ย Uncle Howdy
This is over.
เอ้ยเอ้ย
Trying to force the casket closed.
เอ้ย เอ้ยยังได้เออโอ้ย
Gonna be breathing a sigh of relief.
ปุ่มพังแน่รอบนี้ฮะดูแล้ว ขึ้นไปต่อ
Sliding into the ring now. Caught with a lariat.
โดน clothesline สวนโอ้โหฟินรออยู่แล้วฮะ
Down here, they really want to make sure the best man comes out on top in this one.
โอ้ยโดนยับยับเลยอ่ะ Uncle Howdy กู ไปอีกแล้วจะพาส่งแขกแล้วเอ้ยไปไหนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ฟินก็แทกกับ turnbuckle อีก เอาแล้วเฮ้ยจะใส่ไม้ตายปะเนี่ยเฮ้ย To the Glass มาแน่นอนดูทรงแล้วเอาแล้วครับเอาแล้วครับ
Capturing momentum now. Finn is getting fired.
เอาไอ้กวักมือเรียกเฮ้ยจะซุปเปอร์ปะน่ะ เฮ้ยอย่านะ
From the top.
กระโดดได้แก้ได้แก้ได้มานี่มาจับใส่ Sister Abigail เออ
The vultures are circling now.
เอ อโอ้ย
All he's got to do is get to the casket and close the lid.
หยุดสักที เฮีย ปะ กลับลงลงสักทีปะ เสียบเข้าล็อกมาเดี๋ยวแบกลงลงแล้วกันปะ
Setting up for something here.
ปะ แบกไปแบกค่อยๆแบกฮะ ปะเรามาเดี๋ยวทุ่มดีๆอ่ะอย่าอย่าดิ้นอย่าดิ้นมา จับฟินทุ่มลงไปเออเอายังไม่ยอม
As their
ยังไม่ยอมล่วงเออไป
into the casket, and now they are.
ไปเฮีย ลงลง เดี๋ยวเดี๋ยวเออ
All he's got to do is shut the lid.
ต้องปิดฝาโลงด้วยมา มา ปิดฝาโลง
Desperately trying to force the casket closed. Their opponent showing
เร็วโอ้ โหใช้พลัง
not ready to put the lid on this one yet. Apparently closing that casket is easier said than done.
ดีด ประตู กลับเด้งโดนหน้า ทำไมทำไม
Uh-oh, he's searching for something.
อาฟินบอกยังไม่จบฮะยังไม่จบขออะไรละค้อน ค้อน โอ้ยอะไรไม่โดน
Don't use the sledgehammer.
โอ้โห รอบสองนี่โดนโอ้ยเดี๋ยวไปโดน
Think of the children.
เว้ย
Escapes the attack.
อัพโอ้โห
Sledgehammer.
โดนค้อนรัวๆเฮ้ยเฮ้ย
This is
ขวางลำตัวไปดิเออฟันศอกไปเออมาโอ้โหเล่นของหนักเลยเฮีย
truly awesome.
ค้อนมาตุ้งท้อง ปะพาไปตรงนี้ก็ได้ปะ ปะ เฮียลงลงฟินบอก
He is determined to find out of this predicament.
ยังยังไม่ อยาก ยังไม่อยากกลับหลุมยังไม่อยากกลับหลุมโอ้ย
Quick back elbow.
เอ้ยไม่โดนอุ้ยจะทำไม่ตายเมื่อกี้เดี๋ยวมาจับใส่
Detour.
Sister Abigail อีกรอบเออ
Just created a big opening.
โอ้ย
Now get over to the casket.
ไป กลับสักที ลงลงกันไป
Boom!
เออ ปาเฮีย Sister Abigail ไปสองรอบเร็วเร็วเร็ว
Hands to close the casket.
เร็วเร็ว
They may survive.
เร็วเร็ว
They're fighting back.
เออโอเค
Fade to black.
โอเคครับ พาพี่ฟินสะเดาะเคราะห์ได้นะโอ้โหเหนื่อยเลยฮะโบดารัส Uncle Howdy ฮะมา
Finally, the carnage of this casket match has come to an end.
เรียบร้อยฮะกว่าจะปราบพี่ฟินได้นะเออปาพี่ฟินปา
Having laid to rest the opposition.
เดี๋ยวผม พาไปบังสกุลเป็นบังสกุลตายนะฮะ ที่วัดใกล้ๆบ้านเรานะนี่สะเดาะเคราะห์กันหน่อย เออได้มีบทบาทกันบ้างปีนี้นะเออทั้งสองผีเนี่ยเออ อ่าก็โอเคครับผมขอบคุณทุกคนนะที่เข้ามารับชมจนจบเนอะมีข้อมูลผิดพลาดประการใดยังไงขออภัยด้วยเนอะ ก็ถ้ามีแมตช์ไหนน่าสนใจยังไงก็พิมพ์บอกกันได้นะถ้าแมตช์ไหนหาตัวละครเล่นได้เดี๋ยวจะหาเล่นให้นะฮะเออแมตช์ไหนน่าสนใจเด้อยังไงก็ดูแลสุขภาพกันด้วยเด้อพบกันใหม่คลิปหน้านะฮะสวัสดีครับ